เป็นวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องการขอพรเรื่องความรักนะคะ
ชิคุ ชาแนล X2
นี่เป็นกระเป๋าใบเดียวสำหรับ 16 วันเป็น carry on นะไซส์ carry on เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีว่ามันมายังไง ตอนแรกไม่ได้ขยายซิป แต่ว่าตอนนี้เอาจากกระเป๋าใบนี้ เข้าไปข้างในใบนี้หมดแล้ว โอเค พร้อมละ เดี๋ยวจะออกจากบ้านละ ตอนนี้เอ็กอยู่โยโกฮาม่าแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปเที่ยวในโตเกียวสำหรับวันนี้ อากาศตรงนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็คือไม่ร้อนมาก ดู fitting วันนี้แต่ว่าไม่มีกระจกอะวันนี้วันคริสต์มาสนะ เมื่อวาน Christmas Eve คนเยอะมากที่โยโกฮาม่า Red Brick Warehouse ก็มันจะมีChristmas market เดี๋ยวไปดูรูปกัน ไม่ก็อยู่บ้านนอกนะคะ ตอนนี้อยู่โยโกฮาม่า แต่ว่าสถานีไม่ใช่สถานีโยโกฮาม่านะ ตอนนี้กำลังรอรถไฟอยู่ เมื่อกี้เพิ่งผ่านไปสองขบวน แต่ว่ามันเป็นไม่ใช่ local ซึ่งสถานีเนี้ยมันจะแบบจอดเฉพาะรถไฟ local อากาศตอนนี้เป็นยังไงอ๋อ น่าจะประมาณเลขตัวเดียว
ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมล้างมือก่อนเข้าวัดด้วยล่ะ วัดนี้คือวัดโตเกียวไดจินกุ เป็นวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องการขอพรเรื่องความรักนะคะ ก็เป็นอันดับหนึ่งของที่ญี่ปุ่นเลย เป็นอันดับหนึ่งของโตเกียวด้วยนะ ทุกๆวัดของญี่ปุ่นก็จะมีโอมิคุจิที่ให้ซื้อหาติดมือกลับบ้านไปด้วยนะ เป็นเครื่องรางของญี่ปุ่น ก็ที่เอ็กซื้อมาก็จะเป็นเครื่องรางด้านความรักหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขอพรแบบญี่ปุ่นกัน คนญี่ปุ่นเขาก็จะต่อแถวกันนะคะ แล้วก็ไปถึงด้านหน้าก็คำนับหนึ่งที แล้วก็โยนเหรียญ แล้วก็ตบมือสองครั้ง แล้วก็ขอพร เสร็จแล้วคำนับอีกทีนึง แล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายออกมาค่ะ ก็ประมาณนี้ ใครไม่เคยขอพรก็ลองดูนะคะ